ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็จะมีแป้งเวียดนามนะ เดี๋ยวเราจะใช้ห่อนะคะ อร่อยมากๆเลย แล้วก็จะมีทูน่า นี่โปรตีนสูงมากๆเลยนะคะ ใครจะเลือกที่แช่น้ำเกลือก็ได้ หรือว่าจะเลือกที่แช่น้ำแร่ก็ได้นะคะ แต่พี่ปูไข่จะเลือกเป็นทูน่าแช่น้ำแร่นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีไข่ต้มนะคะ ไข่ต้ม แล้วก็จะมีผักค่ะ ผักอะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีอยู่ในบ้าน แต่ตรงนี้พี่ปูไข่จะใช้เป็นผักสลัดนะคะ ตรงนี้เนาะ ง่ายๆค่ะ บางคนไม่มีแป้งเวียดนามจะใช้เป็นขนมปังก็ได้นะคะ ขนมปังโฮลวีตหรือว่าขนมปังขาวก็ได้ แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่เลย แล้วก็จะมีนี่ค่ะ พริกไทยนะ นิดหน่อย แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีมายองเนสนะคะ นิดหน่อย เพื่อทำให้เพิ่มรสชาตินะคะ ให้อร่อยขึ้นนะคะ ส่วนใครที่แบบว่าเฮ้ยไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ หรือมีความรู้สึกว่าหนูอยากใส่วัตถุดิบที่เป็นโลโซเดียมหรืออะไรไงก็ตามที่เรามีเลยนะคะโอเค ไปกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ปูไข่นะคะ ก็ จะมาปรุงก่อนนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ วัตถุดิบก็ซื้อจากร้านสะดวกซื้อก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารทุกอย่าง หรือว่าใครที่อยากจะปรุงอาหารค่ะพี่ปูไข่แล้วอยากได้โซเดียมน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ที่ในสะดวกซื้อนะคะ เขามีหมดเลยนะคะ ตอนนี้คือดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้ากินคนเดียวนะคะ พี่ปูไข่ก็แนะนำให้ทำแค่ครึ่งเดียวนะคะ แต่นี่พี่ปูไข่ก็จะกินกับลูกนะ เดี๋ยวทำเผื่อลูกด้วยนะคะ นี่ก็เทไปหมดเลยนะคะ 1กระป๋อง ใครจะเอาน้ำก็ได้ไม่เอาน้ำก็ได้นะคะ เพราะข้างในเนี่ยก็จะมีน้ำแร่แช่อยู่นะ ถ้าใครไม่เอาน้ำก็เอาไปเทนะคะ ใส่กระชอนก่อนก็ได้นะคะโอเค พอได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรยากเลยนะคะ พริกไทยค่ะ นิดเดียว แค่นิดเดียวพอนะคะ ไม่เยอะค่ะ ใครมีเด็กน้อย ไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไรค่ะ โอ้โห พุ่ง เนี่ยเพราะว่าเราคว่ำหัวเขาไว้ไง แล้วก็นี่จะเป็นมายองเนสนะคะ นิดเดียวค่ะ พอแล้ว ใส่เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ ใครอยากจะเพิ่มเป็นเกลืออีกนิดนึงก็ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ง่ายๆเลย นี่ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ก็ไม่ต้องทำให้เขาละเอียดมากเกินไปก็ได้ค่ะ เวลาที่เราทำเป็นแซนด์วิชอะค่ะ กัดกรึบๆโดนเนื้อค่ะ ก็จะอร่อยมากๆเลยนะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็จัดการเลย เดี๋ยวเราไปที่วัตถุดิบก่อนนะคะ ก่อนจะทำเราต้องล้างมือให้สะอาดนะ โอเคไหม นี่ พี่ปูไข่ก็ จะใช้แป้งเวียดนามนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ เอาที่หาได้หรือว่าสะดวกนะ เพราะว่าอันนี้พี่ปูไข่ก็จะซื้อที่ เทสโก้นะคะ หน้าบ้านพี่ปูไข่นะคะ ที่หน้าพี่ปูไข่ก็จะซื้อที่เทสโก้นะคะ ที่หน้าตึกพี่ปูไข่เองค่ะ ก่อนทำก็ ล้างมือให้สะอาดนะคะ <laughs> ก็แบบนี้ค่ะ ค่อยๆแหย่น้ำลง ถ้าใครมีกระมังปากกว้างก็จะดีนะคะ แต่ว่าพี่ปูไข่รีบอะค่ะ ถามว่ามีไหมก็มีค่ะ แต่พี่ปูไข่รีบไปหน่อยนะคะ แช่เขาไว้สักพักหนึ่งนะ เพราะว่า บางยี่ห้อค่ะ ต้องแช่นานนิดนึง แต่บางยี่ห้อก็แค่แช่แป๊บเดียวนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะแข็ง โอเคไหม เขาจะแข็งนะคะ แต่ถ้านานเกินไปเขาก็จะแบบว่า อ่อนยวบยาบเกินไป <laughs> เอาพอดีพอดีนะคะ เราทำไปเดี๋ยวเราเทสไปเดี๋ยวเราจะรู้เองนะคะ เพราะว่าแต่ละยี่ห้อ เขาไม่เหมือนกันนั่นเอง โอเค พอได้แล้วก็มาห่อกันนะคะ นี่เลยค่ะ วางบนเขียงสะอาดแบบนี้เลย ใครไม่มีเขียงก็เราก็เอา วางไว้กับไอ้อะไรนะ กับจานกับอะไรก็ได้นะคะ นี่พี่ไข่ก็จะ เอาผักที่มีในบ้านเลยนะคะ ก็จะเป็นผักสลัดนะคะ แบบนี้นะคะ เหลือนิดหน่อยนะคะ วันนั้นเพิ่งซื้อจากโลตัสมานะคะ นี่เลยค่ะ ไม่มีอะไรยากเลยนะคะ นี่ หุ่นดีทำได้ง่ายๆเลย นี่โปรตีนจุกๆเลยค่ะ ถ้าใครจะเพิ่มเป็นอกไก่ก็ได้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นอกไก่ก็ได้ค่ะ อกไก่สับอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ปรุงก็เหมือนกันค่ะ ก็คือเอาอกไก่ไปลวกก่อนนะคะ เอาอกไก่ไปลวกก่อน แล้วก็เอามาปรุงขั้นตอนเหมือนกันเลยนะคะ ไม่ยากเลย ก็ห่อเลยค่ะ ห่อเลย ห่อแบบนี้นะคะ นี่เสร็จแล้ว นี่เราก็จะได้แล้ว1ชิ้นนะคะ ใครจะกินแบบยาวๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหม ใครจะกินแบบยาวๆแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะผ่าครึ่งก็ได้ ก็จะเป็น2ชิ้น ถ้าเราผ่าครึ่งก็จะได้เป็น2ชิ้นนะคะ แต่พี่ปูไข่ว่า เอาจริงๆนะ ปกติแล้วพี่ปูไข่จะกินแบบยาวๆเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่ามันยาวไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็หั่นเลยค่ะ หั่นครึ่งแบบนี้เลย ชึบ นี่ ใส่จานไว้ก่อน นี่ค่ะ ง่ายมากเลยเห็นไหม แล้วก็ทำค่ะทำต่อไปอีกชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ เผื่อลูกชายด้วยนะคะ แล้วก็จะเพิ่มเป็นไข่ต้ม ไข่ต้มโปรตีนนะคะ เดี๋ยวพี่ไข่ก็จะเพิ่มโปรตีนไปเลย ไข่ต้ม แบบนี้นะคะ เอาจริงๆแล้วอาหารสุขภาพนะคะ มันไม่ได้ยากหรอกค่ะ แล้วก็ไม่ได้แบบว่าจะสิ้นเปลืองเงินเยอะแยะมากมายนะคะ อยู่ที่ว่าวันนี้เราทำเป็นหรือเปล่า โอ้โห ไม่อยากจะพูดถึงการแกะไข่ เดี๋ยวเราไปตัดกันตอนที่แบบเสร็จดีกว่านะคะโน้ตลูกเนาะ นี่มันน่าเกลียดมากเลยอะ